ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง BIKER INSPIRE วันนี้เรามีของเล็กๆ แต่ทรงพลังมานำเสนอ Full-Metal micro CO สอง pistol ปืน CO สอง ขนาดจิ๋วรุ่นโลหะแบบเต็มตัวที่กำลังฮิตในกลุ่มผู้สะสมและคนชอบยิงเป้า มาฟังรายละเอียดกันว่าจะคุ้มค่าแค่ไหนสำหรับคนที่อยากได้ปืนกระทัดรัดแต่ดูแพงและทนทาน ตัวภายนอก Exterior ของรุ่นนี้โดดเด่นที่วัสดุเป็นโลหะทั้งตัว ให้สัมผัสแน่นมือและความรู้สึกพรีเมียม ไม่เหมือนปืนพลาสติกทั่วไปผิวปืนมักจะเป็นเคลือบ matte หรือบรอนซ์สวยๆ มีรายละเอียดเสี้ยนที่จับถนัดและลวดลาย serial หรือโลโก้ที่ทำให้ดูจริงจัง ขนาดกระทัดรัดพกพาง่ายน้ำหนักเบากว่าปืนจริงพอสมควรแต่ยังมีน้ำหนักพอให้รู้สึกมั่นคงเมื่อยึดจับ บางรุ่นมีรางพิกัดหรือพานท้ายให้ติดอุปกรณ์เพิ่มได้ ภายใน Interior ข้างในออกแบบมาให้ใช้แท่งแก๊ส CO สอง ขนาดเล็กซ่อนอยู่ในถังที่มือจับหรือซับในโครง ปั๊มและวาล์วภายในเป็นโลหะเช่นกัน เพิ่มความทนทานเมื่อใช้งานบ่อย ชิ้นส่วนสำคัญอย่างบูชอและสปริงมักทำมาตรฐานสูงเพื่อความสม่ำเสมอขององค์การยิง บางรุ่นมีระบบ blowback เล็กๆ ให้หน้าตาและแรงถีบเหมือนปืนจริง ส่วนกลไกการยิงและการปล่อยแก๊สถูกปรับให้ประหยัดแก๊สเพื่อจำนวนรอบที่มากขึ้นต่อก้อนเดียว ประสิทธิภาพ Performance ในการยิงจะขึ้นกับแรงดัน CO สอง และคุณภาพชิ้นส่วน โดยทั่วไป Full Metal Micro ให้ความเร็วลูกกระสุนเพียงพอสำหรับยิงเป้าระยะใกล้ถึงกลาง ให้ความแม่นยำดีเมื่อจับท่าทางถูกต้อง การสลับเป้าหรือยิงต่อเนื่องจะเห็นข้อจำกัดเรื่องความร้อนและการใช้แก๊ส ถ้ายิงนานแรงดันอาจลดลงทำให้ความแม่นยำลดบ้างแต่สำหรับงานสันทนาการและฝึกเล็งถือว่าดี อัตราการยิงและความนุ่มนวลขึ้นกับว่ามี blowback หรือไม่การบำรุงรักษาง่ายแนะนำทำความสะอาดลำกล้องและหล่อลื่นจุดเคลื่อนไหวเป็นประจำ สรุป Conclusion ถ้าคุณต้องการปืนขนาดเล็กที่ให้ความรู้สึกหนักแน่น ดูเรียบหรู Full Metal Micro CO สอง Pistol เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับสะสมแอร์และเล่นยิงเป้า แต่ต้องพร้อมรับข้อจำกัดเรื่องแก๊สและความร้อน หากคุณให้ความสำคัญกับความทนทานและงานประกอบที่ดี รุ่นโลหะเต็มตัวคุ้มค่ากว่าแบบพลาสติก ปิดท้ายถ้าชอบวิดีโอแบบนี้กดไลค์ กดติดตามและคอมเมนต์บอกเราว่าคุณอยากให้รีวิวรุ่นไหนต่อ ไว้พบกันคลิปหน้าใน BIKER INSPIRE.